สวัสดีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนนะคะตามคลิปวิดีโอเนี่ยก็คือจะเป็นแนวข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นข้อสอบกลางภาคเนาะของวิชาครูแพรเองนะคะ ซึ่งครูแพรคิดว่าจะรอจนกว่าครูแพรไปโรงเรียนแล้วก็ไปติวข้อสอบให้หนูครูว่าน่าจะไม่ทันนะคะ ดังนั้นครูก็เลยจะติวเป็นคลิปวิดีโอนี้แทนนะคะ ก็คืออยากให้เด็กๆเนี่ยจดตามด้วย แล้วก็จะได้จำเนื้อหาตรงเนี้ยไปอ่านหนังสือสอบนะคะ ก็คือเอ่อที่ครูแพรจะพูดในคลิปนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาตลอดครึ่งเทอมที่ผ่านมาของเทอมหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นการติวข้อสอบด้วยไปในตัวนะคะ ว่าเราเรียนอะไรกันไปแล้วบ้างมา เราจะมาเริ่มพูดถึงข้อสอบเราเลยนะคะเนาะจะได้ไม่เสียเวลามาค่ะในเรื่องของข้อสอบเนี่ยก็คือเต็ม สามสิบ คะแนนนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อการแบ่ง part ก็คือจะเป็น part กากบาทแล้วก็จะเป็น part เขียน part กากบาทเนี่ยก็คือจะมี ยี่สิบ ข้อจะยี่สิบ ข้อเนี่ยจะเป็นข้อน่ารักน่ารักเออแล้วก็ข้อเขียนเนี่ยจะมีความสาหัสนิดนึงในเรื่องของเอ่อการเติมคำการเขียนประโยคอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าไม่สาหัสมากค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่พวกเรานั้นเรียนไปแล้วนั่นเอง แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดกันแล้วด้วยอ่าโอเค ทีนี้มาเริ่มเลย จากข้อข้อกาก่อนเหรอคะเออข้อกา ยี่สิบ ข้อเนาะโอเค ข้อกา ยี่สิบ ข้อมีอะไรบ้าง part แรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของ vocabulary ก็คือจะเป็นเรื่องของคำศัพท์นั่นเองคำศัพท์ก็คือที่เราเนี่ยได้ฝึกท่องกันไปเนาะก็คือจะเป็นเรื่องของ feeling ทั้งหลายแหละเอ่อ scared bored thirsty อะไรทั้งหลายแหละ hot sad happy อะไรพวกนี้เราได้ไหม เราจำได้หรือเปล่าที่เรามาท่องไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือท่องแล้วเนาะ อาจจะเป็นส่วนน้อยที่ยังไม่เคยมาท่องเลย ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นพวกคำศัพท์เกี่ยวกับ country กับ nationality อะขอทวนก่อนแล้วกันนะคะคำว่า country เนี่ยก็คือจะหมายถึงประเทศชื่อประเทศ แล้วก็ nationality ก็คือจะหมายถึงสัญชาตินั่นเองคำนี้ ทีนี้เนี่ยสองคำนี้นะคะ เวลาใช้เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้ว ก็คืออยากให้โฟกัสที่ประโยคด้านล่างก่อนอประโยคแรกเลยเขาบอกว่า I'm Thai ใช่ไหมก็คือแปลว่าฉันเนี่ยเป็นคนไทย ทีนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะไม่ใช้คำว่า Thailand คำว่าไทยอย่างเดียวนะคะ ก็คือจะหมายถึงสัญชาติไทยหรือว่าคนไทยนั่นเอง ทีนี้มาดูประโยคที่สองค่ะ เห็นไหมเขาจะบอกเป็น I'm from Thailand ก็คือฉันมาจากประเทศไทย เห็นไหมเออเขาจะไม่ใช้คำว่าไทย เขาจะใช้คำว่า Thailand เพราะ Thailand เนี่ยแปลว่าประเทศไทย ในขณะเดียวกันคำว่าไทยก็คือหมายถึงสัญชาติไทยนั่นเอง ทีนี้เนี่ยมันจะไปเหมือนกับคำอีกหลาย ๆคำอย่างเช่น เออประเทศบราซิล ประเทศบราซิลเนี่ยเขาก็คือชื่อประเทศคือบราซิลใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราจะบอกว่าสัญชาติล่ะ สัญชาติก็คือจะเป็น Brazilian อ่าอย่าง ประเทศญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นเนี่ยภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Japan ก็คือเป็นประเทศญี่ปุ่น แต่ถ้าเราจะบอกว่าเป็นชาวญี่ปุ่นหรือสัญชาติญี่ปุ่นเราใช้คำว่า Japanese เหมือนกันค่ะกับคำว่า Chinese จากคำว่า China ที่แปลว่าประเทศจีน จะกลายร่างเป็น Chinese เออพวก Irish Ireland อะไรพวกนี้นะเอออยากให้ไปดูคำศัพท์มานะคะ เรื่องของ nationality ก็คือที่เราเออโยงเส้นกันไปในกิจกรรมในหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะก็คือจะเป็นเรื่องของ telling the time นะเอออันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ค่อนข้างเป็นห่วงมากเลยครูแพรค่อนข้างเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เราเพิ่งจะเออเรียนกันไปนะคะ ก่อนที่จะปิด ห้า วัน ซึ่งก็ไม่มั่นใจว่าเด็กๆลืมแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งครูแพรเนี่ยจะออกคำศัพท์เออจะออกข้อสอบอยู่ โดยใช้คำศัพท์ สี่ ตัวด้วยกัน ก็คือตัวแรกเลยคือคำว่า o'clock o'clock เนี่ยตัวเนี้ยไม่ยากเลย เพราะว่ามันเป็นแค่แบบว่าเข็มสั้น เออ sorry เข็มยาวอ่ะ มันจะชี้เลข สิบสอง ใช่ไหม แต่เข็มสั้นน่ะมันจะชี้เลขไหนก็ได้ คืออย่างแรกเลย วิธีในการอ่าน เอ่อ นาฬิกาแบบของอังกฤษนะคะ ให้หนูเนี่ยสังเกตเข็มยาวก่อน ดูเข็มยาวก่อนว่าเขาชี้เลขอะไรอยู่ จากนั้นหนูจึงค่อยอ่านเป็นเลขชั่วโมง เข็มสั้น เออ อย่างเช่นข้อแรกใช่ไหมเออ o'clock is ten o'clock ก็คือเข็มยาวชี้เลขสิบสอง เข็มสั้นชี้เลขสิบ อันนี้ง่ายไม่ยาก ต่อไปค่ะข้อที่สองอ่ะ อันนี้เริ่มงงแล้วคำว่า quarter คำว่า quarter past เนี่ยก็คือหมายถึงว่าผ่านมาแล้ว สิบห้า นาที เริ่มนับตั้งแต่นาทีที่หนึ่งจนถึงนาทีที่สิบห้า ทีนี้เวลาอ่านเออประโยคเนี่ย คือเขาจะไม่ใช้คำว่า it's fifty past ten คือจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้แหละ มันไม่ มันไม่ผิดแล้วก็มีคนใช้จริงๆ แต่ว่าคือทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาต้องการเออออกแบบ grammar เป๊ะนิดนึง ก็คือจะเขาจะใช้คำว่า it's quarter past ten เออ ก็คือตอนขณะนี้ผ่านมาแล้ว สิบห้า นาที สิบโมง เออ sorry แปลเป็นขณะนี้นะคะ เวลา สิบโมง สิบห้า นาที เห็นไหมเออภาษาไทยเนี่ยจะแปลจากเอ่อคำภาษาอังกฤษเนี่ยมันแปลคนละทิศคนละทางกัน มันจะแปลมีความจากสลับหน้าสลับหลังกันบ้าง แต่ว่าความหมายมันก็ไม่เพี้ยนกันมากเนาะ ต่อไปอะ half past อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ง่ายมาก ก็คือจะเป็นตัวที่เข็มยาวชี้เลขเออเลขหกก็คือหรือว่าชี้ตอน สามสิบ นาที ก็คืออ่ะเราก็อ่านตอนครึ่งก่อนเลย half past ก็คือครึ่ง ten ก็คือเข็มยาวเออ sorry เข็มสั้นชี้เลขอะไรหนูก็อ่านเลขนั้นละค่ะ ต่อไปนะคะ quarter to อันนี้มีความซับซ้อนขึ้นมา เป็นตัวที่ซับซ้อนที่สุดค่ะ เพราะว่า quarter to เนี่ย เพราะว่านาทีที่หลังจาก สามสิบเอ็ด ขึ้นมาจนถึงนาทีที่ ห้าสิบเก้า เนี่ย เขาจะเป็นการนับถอยหลังเข้าสู่ชั่วโมงถัดไปแหละคำว่า quarter to เนี่ยก็คือจะคือมันจะหมายถึงเอออีก สิบห้า นาที ทีนี้เนี่ยเวลาเราเขียนประโยคนะคะ ก็คือจะเป็น it's quarter to eleven ก็คืออีก สิบห้า นาทีจะ สิบเอ็ด โมง เห็นปะ quarter to อีก สิบห้า นาทีจะ สิบเอ็ด โมง แบบนี้นะคะอ่ะต่อไปอันนี้ก็ผ่านไปแล้วเนาะเดี๋ยวคือตรงนี้คำศัพท์พวกนี้มีในหนังสือแล้วแหละ แล้วก็เคยสอนในห้องเรียนไปแล้วด้วยนะคะ teacher ก็สอนแล้วด้วยได้ยินมาจากเพื่อนเนาะบางคนบอกว่า teacher สอนแล้วสอนแล้วอ่ะโอเค teacher จะได้ภูมิใจกับคะแนนสอบของพวกเราแน่ๆค่ะครูคิดอย่างนั้นนะคะ ต่อไปค่ะคือเรื่องของ subjects ก็คือวิชาเอออันเนี้ยยิ่งง่ายเลย เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยพวกเราน่าจะมีพื้นฐานมาจากประถมอยู่แล้วว่า แต่ละวิชาเราใช้คำว่าอะไรอ่ะอย่างเช่นคณิตเนี่ยอ่ะเราเจอคณิตใช่ไหมกับครูเกมที่เราเคยผ่านมาก็คือจะเป็นคำว่า maths เออ maths ก็คือวิชาคณิตศาสตร์ อะไรอีกล่ะอ่าวิชา English ก็คือวิชาภาษาอังกฤษอ่ามีอะไรอีกบ้างอ่ะ technology ก็คือจะเป็นวิชาเกี่ยวกับเทคโนโลยีคอมพิวเออเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ทั้งหลายแหล่นะคะ ที่ภาษาไทยเราใช้คำวิชานี้ว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าเออวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะอ่าก็เรื่องของวิชาก็ลองดูเอานะคะว่าเออแต่ละวิชาใช้อะไรอ่ะภาษาอังกฤษของวิชาพละใช้คำว่าอะไร พี อี พี อี ย่อมาจากคำว่าอะไร physical education หรือไม่ก็เอ่อ history แปลว่าอะไร วิชาประวัติศาสตร์ แล้ววิชาสังคมล่ะ อะไรพวกนี้มันแปลว่าอะไรนะคะ ให้นักเรียนลองย้อนกลับไปดูในหนังสือเนาะ เพราะว่าเคยให้ลองทำในห้องไปแล้วด้วยอ่ะต่อไปนะคะ เรื่องของบทสนทนา บทสนทนาเนี่ยก็คืออ่ะจะเป็นหลักๆก็คือจะเอามาจากใน workbook นะคะ ประมาณว่าถามอายุ ถามความรู้สึก ถามสัญชาติ เออ ถามอะไรอีกอะถามที่อยู่ หมายถึงว่าแบบว่าวันนั้นเธออยู่ตรงนู้นไหม ตรงนี้ วันนี้เธออยู่ตรงนั้นหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย อ่ะอย่างเช่นนะคะ is she cold ก็คือถามว่า เออเธอเนี่ยรู้สึกหนาวไหม is she cold จะสังเกตว่าคำว่า cold ของครูแพรเนี่ยจะเหินเสียงขึ้น เพราะว่าอะไร มันเป็นคำถามที่เขาต้องการคำตอบเพียงแค่ใช่และไม่ใช่ ก็คือแค่คำว่า yes กับ no แค่นั้นแหละค่ะ เขาจึงต้องเหินเสียงสูงขึ้น อารมณ์เหมือนกับว่า เออไปกินข้าวกันปะเออกินข้าวยังแบบนี้เราจะมีการเหินเสียงสูงขึ้นนะคะ แบบนี้เนาะอ่ะทีนี้เนี่ยบทสนทนามันก็จะมีการอ่านประโยคที่มันแตกต่างกันออกไปใช่ไหมอ่าถ้าเกิดว่าเป็นประโยคอย่างเงี้ย yes she is มันก็จะอ่านแบบเสียงเรียบๆ เออ เรียบๆเลย no she isn't ก็เรียบๆเหมือนกัน เพราะว่าเป็นประโยคบอกเล่ากับปฏิเสธ โทนเนี้ยมันคือมาโทนเดียวกัน แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามหนูเจอประโยคคำถามอีกอันนึงอะยกตัวอย่างให้ อ่ะ หนูเจออันนี้ What oh sorry what's your name เออ สมมติ เธอชื่ออะไร แบบเนี้ย มันก็จะเป็นเสียง mono เหมือนกัน เห็นไหมมันจะแบบว่าไม่มีการเหินเสียงสูงขึ้น เราจะเหินเสียงสูงขึ้นก็ต่อเมื่อเราต้องการใช้คำถามนี้ค่ะ is she cold อะไรพวกนี้นะคะ เออ ฝากไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้มาดูต่อในเรื่องของ Can can't บ้างโอ้ can can't เนี่ยไม่ยากเลย เพราะว่าโครงสร้างประโยคของง่ายสุดๆเลย ก็คือจะเป็นประธาน subject เนาะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า can แล้วก็ base form of verb ก็คือจะใส่คำว่าอะไรก็ใส่ แล้วก็ตามด้วยส่วนเติมเต็มนะคะอะอย่างเช่น he can drive a car เขาสามารถขับรถได้อ่ะ he ก็คือจะเป็น subject ตรงนี้ตัว s นะคะ can ก็คือตรงนี้ค่ะ นี่คำที่สองของประโยค ต่อไปค่ะ drive ก็คือจะเป็น base form of verb ค่ะก็คือจะเป็นคำกริยาที่ไม่เติม ing ไม่เติม ed ไม่เติม s ไม่เติม es อะไรทั้งหลายเลยเห็นไหมเป็นแค่คำว่า drive โดดๆคำเดียวแบบเป็น original บทเลย ทีนี้ก็ a car เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนเติมเต็มที่มันจะทำให้ประโยคเนี่ยเกิดความสมบูรณ์นั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้ก็คือจะให้เป็นการตอบคำถามแล้วก็ตอบคำแล้วก็เลือกคำตอบคำถามก็คือจะมาจากในหนังสือหน้าที่ เจ็ด ค่ะ เออ หน้านี้เลย หน้าที่ เจ็ด นะคะ ตรงเรื่องของ everyday English ตรงกรอบส้มๆอะค่ะ เห็นไหม ที่เราเคยทำมาฝึกหัดไปจำได้หรือเปล่า เออ what's your name เออ where you from เวลาตอบตอบยังไง how old are you what's your favorite film อะไรพวกเนี้ยครูจะเลือกมานะคะ บางคำถามเท่านั้นไม่ออกทั้งหมด แต่ว่าเวลาที่หนูดูเนี่ยหนูต้องดูกว้างๆ ดูรวมๆ ก็คือดูมาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ เออ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอในข้อสอบอีกทีนึงว่าครูแพรจะเลือกตอบ เออ จะเลือกเอามาออกเนี่ยเป็น part ไหน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อ่าน part ไหนก็ออก part นั้นเนาะ ต่อไปค่ะ part ที่สองเนี่ย สั้นๆเลยนะคะ ก็คือมีแค่สอง part เออ sorry มีแค่สองข้อ สองข้อคือหมายถึงสองข้อใหญ่อะค่ะ เออ แต่ก็แต่ละข้อใหญ่ก็คือจะมีห้าข้อย่อยอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็คือ อ่ะ ช่วงแรกเลยก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของ การเขียนแสดงความเป็นเจ้าของ apostrophe s อ๋อ sorry ลืมเปลี่ยนภาษา เออ ตัวนี้ อ่ะ อย่างเช่น ตัวอย่างประโยค is เอ่อ Arina is Jane mother oh sorry sorry is Jane rubber เออ มันเป็นยางลบของเจนนั่นเอง เห็นไหมเออ apostrophe s นะคะ เติม วิธีการเติมก็คือ เราต้องดูก่อนว่าคำศัพท์ในคำนั้นอะคำศัพท์ในประโยคนั้นคืออะไรก่อน เออ แล้วจากนั้นก็คือมาดูว่า เออ ประธานคำไหนขึ้นต้นด้วยพิมพ์ใหญ่นะ เออ เลือกคำนั้น แต่หนูต้องดูด้วยนะว่าพิมพ์ใหญ่บางตัวเป็นชื่อคนนะคะ เติมให้ถูกต้อง อันเนี้ยเคยให้ทำในแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าหนึ่งแต่ไม่บอกว่าหน้าไหนให้ไปหาเองนะคะ ในแบบฝึกหัดเรื่องของการแสดงความเป็นเจ้าของ แล้วซึ่งในหน้านั้นน่ะ จะเริ่มต้นด้วยแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเดือน เออคำอย่าลืมนะคำศัพท์เรื่องเดือนหนูต้องจำด้วยว่าเดือน สิบสอง เดือนจำได้หรือยัง ตั้งแต่ January จนถึงเออ December เดือนไหนมาก่อนมาหลังไปจำมาด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีการถามเออจะมีการถามคำถามเรื่องเดือนด้วยลำเออลำดับของเดือนนะคะ ไปดูเอาเอง แต่จะไม่บอกว่าเดือนไหน แต่เอาแค่เดือนเดียวค่ะ อืม ต่อไปอ่ะทีนี้มาดูต่อเรื่องของ possessive adjective เออ อันเนี้ยจะเริ่มมีความงงแหละ เออ เพราะว่า part ด้านล่างเนี่ย ก็คือ หนูอะต้องรู้จักเรื่องของเอ่อ subject pronoun กับ possessive adjective ก่อนอ่ะก็คือจะอยู่ในหนังสือเหมือนกันค่ะ จำไม่ได้ว่าในหนังสือนะอะไรก็คืออาจจะประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูเลยละกันอ่ะตัวแรกเลยก็คือเรื่องของ subject pronoun นะคะ subject pronoun ก็คือจะมีตั้งแต่ I you we they he she it พวกเนี้ยเออแต่พอพวกเขาเนี่ยอ่ะแบบหนึ่งนะ เปลี่ยนร่างนะคะกลายเป็นเรื่องของ possessive adjective น้องเขาจะหน้าตาเป็นยังไง อ่ะมาดูกัน Control N ก่อนเราขอจะ Control under อ่ะโอเค มาเริ่มเลยตัวแรกนะคะ จาก I ก็คือจะเป็นคำว่า my จาก you ก็คือจะเป็น your ใช่ไหมอ่า sorry your ตัวนี้นะคะ แล้วก็อะไร we ก็คือจะเป็น our ต่อไป they ก็คือจะเป็น them เออ sorry their ต่อไปอืมต่อไปนะคะ he she it ก็คือจะเป็น his แล้วก็ her it ก็คือจะเป็น its แบบนี้นะคะ เออ ตรงนี้เป็นกิจกรรมให้โยงเส้น ตรงนี้มันจะอยู่ในหนังสือแบบว่า ตรงด้านล่างท้ายๆเลยอะที่เราค่อนข้างจะมองข้ามมันไปนะคะ ให้ดูตรงนี้นึงเพราะตรงนี้ออกข้อสอบด้วย ก็คือจะให้หนูเนี่ยเลือก subject pronoun กับ possessive adjective นะคะ มาเติมคำให้ถูกต้องประมาณนั้นแหละ แต่จะไม่บอกว่าเป็นบทความไหน เป็นบทความที่เราเนี่ยเออเคยทำไปแล้ว ซึ่งครูแพรเนี่ยเอามาดัดแปลง แล้วก็แต่งเพิ่มให้มีความแตกต่างนิดนึงประมาณสักเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือขอให้เออเพื่อที่จะแบบว่าเอออยากให้ทำได้ แต่ว่าคือเราไม่สามารถเอามาได้จากในหนังสือจากในแบบฝึกหัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเออเราก็ต้อง apply กันบ้าง แล้วเราก็ต้องแบบว่าเพื่อที่แบบว่าเราจะได้มารู้ว่าเออเนี่ยเราทำได้ไหมที่เราเรียนไปเนี่ยได้ได้อะไรบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็นั่นแหละ ตามนั้นนะคะอ่าโอเค ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีกับการสอบ แล้วก็เอ่อสอบผ่านในทุกวิชานะคะอ่าโอเค สวัสดีค่ะ